สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทุกคนนะครับ เล่นเน็ตฟรีนะครับ ซิม ทรูมูฟ นะครับ ระบบเติมเงินนะครับ แล้วก็ของระบบ Android นะครับ ขั้นแรกเลยไปที่ Play Store ครับ พิมพ์ค้นหาที่ช่องด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า ยี่สิบสี่ วี พี เอ็น นะครับ นี่ครับ ยี่สิบสี่ วี พี เอ็น Proxy ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไป กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเลย ขั้นตอนนี้ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ยืม Wi-Fi เพื่อนเพื่อดาวน์โหลดแอปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วกดเปิดแอปได้เลยครับ กดอนุญาตครับ ให้เรากดไปที่นี่ครับ เลือกซิมตรงนี้นะครับ นี่ครับ True วี หนึ่ง True วี สอง ได้ทั้งหมดนะครับ เลือกได้เลยนะครับ อ่า ผมเลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรา อ่า ปิด Wi-Fi เพื่อนนะครับ และเปิดข้อมูลมือถือไว้นะครับ ข้อมูลมือถือก็คือเปิดเน็ตนะครับ แต่เราไม่ต้องสมัครโปรและไม่ต้องมีเงินในซิมนะครับ อ่า แล้วก็กดเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้พอดีผมไม่ได้ใส่ซิม ทรูมูฟ ไว้นะครับ ก็เลยจะทดลองให้ไม่ได้นะครับ ก็วิธีการใช้งานมีเท่านี้เองง่ายๆนะครับ เลือก True วี หนึ่ง หรือ วี สอง ก็ได้นะครับ เลือกได้เลย แล้วกดเชื่อมต่อตรงนี้ครับ เปิดอินเทอร์เน็ตไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องสมัครโปรเน็ต ไม่ต้องมีเงินในซิมนะครับ อ่า แล้วก็กดมาตรงนี้อีกทีนึง เพื่อให้แอปทำงานในพื้นหลังนะครับ นี่ครับ กดไปที่แบตเตอรี่ตรงนี้ครับ อ่า ถ้าใครเป็นแบบนี้ให้กดมาที่นี้ครับ ไม่มีการจำกัดนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า กดเชื่อมต่อเพียงเท่านี้ก็จะมีอินเทอร์เน็ตใช้แล้วนะครับ วิธีง่ายๆ เพียงเท่านี้เลย โอเค ขอบคุณครับ